หนึ่ง
โคตรนิ่งเลย สวัสดีครับ Coffee Paradise นะครับวันนี้ก็มาดูเครื่องอีกตัวหนึ่ง นะครับ Simonelli นะครับ Appia v2g นะครับ ก็ตัวนี้เป็น อิตาลีนะครับ เป็นเครื่องยอดนิยม นะครับ ก็สภาพใหม่มากครับตัวนี้ แทบไม่ได้ใช้ครับ คือ แค่เป็นตัวโชว์นะครับ ก็คือ อะไรประมาณนี้ <laughs> ดูสภาพเครื่องก่อน สวยครับสวย มีแค่รอยขนแมวนิดหน่อยตอนยก นะครับ ทุกอย่างยังแน่นนะครับ เครื่องนี้ต้องบอกก่อนว่ายังไม่เคยแกะล้างนะครับ ภายในยังดีมากอยู่ อ่า ยังไม่เคยแกะยังไม่มีรอยแกะ ออกมาฮอนหรือออกมาล้างอะไรข้างในนะครับ ครับมือก็จะมีสองหัวชงนะครับ อันนี้สตีม นะครับ แล้วก็น้ำร้อน เป็นสองหัวตัวใหญ่เนาะ โอเคครับผม
เดี๋ยวดูด้านหลังกันครับ จะไปดูด้านหลังนะฮะ ไม่มีบอก ลองเปิดสตรีมฝั่งโน้นหน่อยครับ โอเค
ครับ สวยมากครับ